สำหรับคนที่มองหารถบ้านหรือรถเชิงพาณิชย์ไว้ใช้งาน ราคาดี ราคาถูก ซื้อไปขับได้เลย ไม่ต้องกลัวปัญหาขับไปซ่อมไป ทางเต็นท์สีโพช้างออโต้ของเรา มีสิ่งที่อยากจะนำเสนอ วันนี้เราอยู่กับ Toyota vigo champ 4 ประตู 2.5G MT ปี 2014 เรียกได้ว่าจะเต็มอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยสำหรับกระบะยกสูงวันนี้ครับเป็นรถปี 2014 ครับ รุ่นท็อปเกียร์ธรรมดากระจังหน้าสวยงาม รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสีเทา ภายนอกเนี่ยสีค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยนะฮะ รถคันนี้นะครับสามารถใช้เป็นรถบรรทุกสิ่งของก็ได้ หรือจะใช้สำหรับโดยสารก็ดีเลยครับ มาในส่วนของท้ายกระบะนะครับผมกว้างขวางมากๆ เหมาะกับการใช้งานเชิงพาณิชย์จริงๆครับรุ่นนี้ เรามาชมภายในกันครับ ในส่วนของภายในนี้จะเป็นสีเบจทั้งคันตามที่เราเห็นกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าสีดำหรือแม้กระทั่งเบาะนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดภายในเดิมๆทั้งหมด เรามีการเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยทั้งหมดครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ในส่วนของระบบความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ด้วยครับ ในส่วนของหน้าจอเป็นแบบวิทยุ CD ฟัง AM FM ได้เลยนะครับ ระบบแอร์ไม่ต้องห่วงครับ เย็นฉ่ำชื่นใจ มาดูที่เกียร์กันครับ เกียร์เป็นเกียร์ MT 5 Speed ขับยาวๆแบบสบายใจ ช่วยในการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ มาในส่วนของด้านหลังกันนะครับสำหรับคันนี้ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารนั่งได้ถึง 3 ท่าน พื้นที่กว้างนั่งสบาย ในส่วนของห้องเครื่องนั้นนะครับ ย้ำกันอีกที เป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซี ระบบเกียร์ MT เครื่องยนต์ VN Turbo ให้อัตราเร่งที่ดีพร้อมประหยัดน้ำมัน ห้องเครื่องของเราทำความสะอาดให้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวเครื่องและส่วนต่างๆของห้องเครื่อง ไม่เยิ้ม ไม่ย้อย ไม่มีคราบอะไรให้คุณลูกค้าต้องกวนใจ รับประกันคุณภาพรถยนต์รถกระบะทุกคันแบบจัดเต็มให้คุณลูกค้าสำหรับราคาของ Toyota vigo champ 4 ประตู 2.5G MT ปี 2014 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทครับ ออกรถกับเราวันนี้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0 บาท ฟรีแค่ดำเนินการจัดโอน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 84 เดือน รถสวยคุณภาพดี การันตีเลขไมล์แท้ การันตีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำ การันตีเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ทดลองจัดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน สอบถามเพิ่มเติม โทร 0816178316 ID Line 0816178316 หรือ 0815925393 ID Line 0815925393 รถมือสอง รถสวยคุณภาพดี ต้องสีโพช้างออโต้เท่านั้น